สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2566 นะครับไพ่ FC นะครับแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาบ้านพ่อแต้มครับโค้งสุดท้ายครับใกล้เขามาแล้ว นะครับผมพามารับชมครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มนะครับผมว่าพ่อเพิ่นจะให้ชุดบนหรือชุดล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมหลักร้อยพ่อเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อครับผมหลักร้อยพ่อแต้มนะครับชุดบน 4 กับ 5 4 มาหลักร้อยมา 4 4 6นะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจนะครับเนาะกับมีเขามีหลุดบว่ากัน นะครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มนะครับผมจังเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกันนะครับไกลมือเขามาแล้วโค้งสุดท้าย นะครับ มือว่านฝนตกพี่น้อง โอ้ยมาตกเขากำลัง ออกร่วงนะครับ พี่น้องมือนี้กระแดดน้ำรถเต็มอยู่ครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกันครับ อาจจะพ่อเพิ่นอาจจะให้ชุดบนชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจจะเบิ่งชุดล่างก่อนหรือชุดบนครับเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกัน สวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมชุดบนนะครับพ่อเพิ่นมาชุดบนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ชุดล่างก็จะอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง
เออ
ชุดบนนี่ครับ
เขาล็อกร้อยไปเขาเนาะ
จับ หลักร้อยเข้าครับท่านผู้ชมหลักร้อย
เออ
นะครับหลักร้อยมา4กับ5พอแต้มให้หลักร้อย4กับ5มาหลักร้อยอยู่ หลักร้อยถือว่าแม่น จับคู่กับเขากับมีเขาไม่หลุดแหละท่านผู้ชมครับนะครับช่วงเขากระเดินดี ช่วงบ่เขากะหลุดเนี้ยเขาเนี้ยนะพี่น้องเนาะครับเป็นกำลังใจให้พอแต้มนํนะครับผมเป็นกำลังใจให้เสียนํ นะครับผมเอางวดนี้ได้คือเก่านะพ่อ
คือเก่าเนาะเนาะอืม
ได้คือเก่า
เอา
เอาเบิ่ง <coughs> เบิ่งสูตรไปนํ
แต่ว่างวดนี้
<coughs> ครับ
เนี่ยลงไป
ครับ สูตรก็มาอยู่นี่นะพอสูตรนี้เนาะ
มา
10บนงวดที่ถ้าตามสูตรนี้คือ2กับ4
แมน
โอ้ก็มา4อยู่ถ้าสูตรนี้นะท่านผู้ชมเห็นบ่
แมน
นะครับ แล้วก็ หน่วยอันนี้หน่วยบ่พ่อ
แมน
4 5 6ก็มา6อยู่
อืม
ครับท่านผู้ชม
เขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
นะครับ4นี่4 4ค่ะถ้าสูตรนี้ มาทั้งหมดทั้งหลังเอาละงวดนี้จะจับสูตรนี้บ่พ่อ
แมน แมนสูตรนี้แหละ
สูตรนี้
อ่า
นะครับหลัก10คือ7กับ 9หลักหน่วยคือ0
อ่า
1 2ชนหลายสูตรบ่พ่อ
แมน ทนตัว นี่เห็นบ่
ครับ อันนี้ก็ชน0 1 2เดี๋ยวเราพอได้ขยับมาหน่อยนึงนี่
012 นี่
ขยับสูตรนี้ชนกัน
เออ
สูตรนี้ก็ชนกันที่7
สูตรนี้บ่ว่ามันดอกมัน
เรื่องอะไรพ่อมัน
ก็ว่าส้นกับแม่นแต่มันบ่เข้ามาสองงวดแล้วเฮาก็เลยเออ
เมื่อกี้เนาะงวดเมื่อกี้พ่อจับสูตรนี้
แม่น
จับสูตรนี้ บ่เข้า
มันชนอยู่ถือว่ามั่นใจอยู่012นี่
ครับ ครับ
ถ้าบ่ติด012บ่ถือกันนะ
ถ้าบ่ติด0 1 2งวดนี้
แม่น
ค่ะ
แต่เขาจะเอาตัวใดมาใส่เท่านั้นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็สิเฮาก็จะเอาตามสูตรมันนี่ล่ะ
7กับ9นี่บ่พ่อ
7กับ 9แม่น
ครับ มีส่วนอีกบ่พ่อ
นี่ดิ
เอา อันนี้ 9 9 0 1กับส้น
901
เออ
ส้นทั้งเก้าส้นทั้งศูนย์ส้นทั้งหนึ่ง
901 แม่น
ครับ
มันหลายสูตรอยู่มันบ่ได้ว่าหรอกเอาซ้ำนี่เลยเนาะ
ครับ เอาจำนี่ละพ่อ
อืม
ชุดบนพี่น้องนะครับหลักร้อยที่ว่าแม่นนะครับถ้าตามสูตรของที่พ่อแต้มให้เบิ้งนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ สูตรไหนนะครับบ่เดินพ่อเพิ่นกะ ตัดออกพี่น้อง เอาสูตรที่เดินจัดมาต่องวด
บ่แม่นที่พ่อหนึ่งพอคอที่พ่อ
โอ้
ว่าเป็นหยังครับขีด
พอยอ
พอยอครับผม
แม่นค่ะ หนึ่งพอคอเพิ่นว่า เอาเอียงหูคือหลายตัวแท้
โอ้เสียเส้น
ว่ามันงวดดีว่า666ในงวดนะ
เสียเส้นเสียเส้น
เออ
มันลงแตะเลขเล่าอะไรมัน
พ่อแต้มเป็นหยังน้อบาดนี่
เออ
ลงแตะเลขเล่าเรียกว่าเขากัน
เออ ชุดบนนะครับผม7กับ9นะครับ 0 1 2นะครับ
ก็ว่ามันใจดีงวดนี่ สร้างลอตเตอรี่ไว้แล้ว
สร้างไว้แล้วบ่พ่อ
แม่น
เอาท่านผู้ชมพอแต้มสั่งตัวใดจังทาเบิงเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นชุดบนไอ้สั่งของชุดล่างหรือชุดบนพ่อ
แต่ว่า ซื้อลอตเตอรี่เนาะจักสิอันใดแล้ว
แต่จะมาบนมาล่างกันบ่ครับ
แม่น
90 91 92ผมก็ได้ลอตเตอรี่นี่แล้วในชุดของพ่อแต้มนี่แหละท่านผู้ชม นี่ตัวนี้แหละ70นี่แหละ ถ้าเบิ่งว่าชุดล่างพ่อแต้ม ตัวใด70 71 72นะครับ โอ้ เอาถ้าเบิ่งพ่อแต้มเพิ่นจะ ใส่กรอบตัวใด
อืม
90 70ท่านผู้ชม
เน้นที่ศูนย์
แต่ตัวนี้ละที่แน่น
ใส่ตัววิ่งไงเนี่ยพ่อ
6 9กับ7เนาะสิแม่นเนาะ
ครับจะเด่น9กับ7ป่ะพ่อ
แม่น7กับ9
ครับ
กับ7
วิ่ง9กับ7เลยที่พ่อ
แม่น
บ่ได้วิ่งศูนย์คือเจ้าตัว
ศูนย์เขาก็มีแค่นี้แหละ
เน้นคือเน้นติดศูนย์อยู่ คือว่าถ้าบ่ติด
มัน
เลขติดตรงมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมันบ่พ่อ
แม่น มันบ่จะไปนำเลขเฮอเลขดังปานใดนะ
เนาะพ่อเนาะ
แต่มันเฮามันได้จังซี่
ครับแต่ว่าพ่อเพิ่นก็ได้เด่นจับมาใส่แค่0 9 0กับ70นะท่านผู้ชม หลักร้อยนำในเด้อพ่อเด้อนี่ FC ถ้าหลักร้อย แม่นเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยนี่ นะครับหลักร้อยนี่4เสียแต่ว่าพ่อเพิ่นไปจับสูตรนี่ สูตรมีเขาไม่หลุดครับเป็นเพียงสูตรคำนวณท่านผู้ชม
ชุดตรงๆมันบ่คะนะพ่อ
แม่น
590
อืม
570 67690พอโอ้ เขียนร้อย
มันได้หากับหก
เขียนร้อยใส่ผมน้ำหน่อยพอ
ก็สิเขียนจับไปไว้เลยจังซี่นะ
ครับ โอ้จับให้เลย
แม่น
ครับผม
มันคือพื้นที่เฮาพอดีอยู่
ครับ จับให้เลยท่านผู้ชมจับ3ตัวให้เลย นะครับ
เนี่ย
หลักร้อยคือหากับ6เด้อพี่น้องเด้อ พอแต้มเขียนร้อยเส้นนี้ก็ได้ใส่พอแต้มใส่ข้างนี้ก็ได้ครับผม นี่
เนี่ยเน้นๆซุมนี้ล่ะ
จังบ่ ครับ
มักเจ็ดแห้งก็เก่า
มักเจ็ดแห้งก็เก่า
แม่น
ดีพอ
เออ โลโก้ว่ะ
ครับโลโก้ก็เขียนลอยน้ำเนี่ยพอ
อร่อยเนาะ
เขียนพอแต้มเส้นนี้ก็ลอยเส้นนี้ครับเขียนพอแต้มแล้วก็ลอย405กับ6นะครับผม ใส่ขางนะครับผม ครับ ตัวใหญ่ๆนะครับดูชัดๆนะครับผม นี่เอานะครับ เน้นไปแค่2คู่เด้อท่านผู้ชมเด้อชุดบนตรงๆสองหางแค่นี้ผู้ใดมักอยากได้3ตัวตรงกันนี่
นี่สองกูสองหางแค่นี้ แม่น คันมักเก่านำก็ได้
เนาะขาบ่มักกะเบิ้งพี่น้อง
ตัว72บ่นั่นดอก
เป็นไงพอ72คือว่าจังได
มันบ่มานำกัน
บ่มานำกัน
ถ้าจะเป็นรถ72
72ไม่มาด้วยกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าศูนย์นี่ <coughs> ศูนย์นี่เด่นคักอีหลีเนาะนี่แต่ว่าบาง
มันส้นกันหลาย01
ครับ
012นี่
แต่ว่าเพราะว่านี่แหละชุดบนให้ติด3ตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเลขติด012หาตัวมาติดเลย แต่ว่าพ่อแต้มเพิ่นเด่น7กับ9เน้นให้แค่90 70นะครับ91 92 71 72นี่เป็นตัวรอง72นี่ตัดไปเลยนะครับหลักร้อยนี่ถามกันคำเยอะหลักร้อยพ่อแต้มคือ5กับ6งวดที่แล้ว4กับ5มา4มาหลักร้อยนะครับ
เบิ่งซ้ำเบิ่งซ้ำนี่เบิ่งซ้ำนี่เลขวิ่ง
นี่ ครับ
บนตัวเดียว
ครับศูนย์
ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
ศูนย์ธรรมชมมันตรงของแม่ครับได้ตรงศูนย์ครับเนาะครับมัน
พอลงให้ FC ไปอยู่
ถ้าวิ่งตัวเดียวธรรมชมถ้าวิ่งนี่
วิ่งศูนย์ไปเลยนะศูนย์ไปเลยนะเลขนะ
วิ่งศูนย์เอาแต่พอขึ้นให้เด่นเก้ากับเจ็ด
มันขันเดียวศูนย์ตัวเดียวมันก็เสียวๆ
<laughs> เอาแต่ว่าพอคนนี้เด่น9กับ7พี่น้อง
ก็มีแค่นี้แหละ90
แค่นี้
70แค่นี้แหละ
สามตัวนะครับจับหลักร้อยใส่590 690 570 670เพราะว่าหลักร้อย5กับ6แคปหน้าจอท่านผู้ชมเน้น2คู่จัดไปเลย90 70นะครับตัวร่าง91 71 92แค่นั้น72พอคนมาตัดบ่มาถ้าผู้ใดมักเลขวิ่งถ้าบ่มักเลขดังคือว่าพอเพิ่นก็ได้ศูนย์ตัวเดียว9กับ7พี่น้องชุดบนเอาขอบคุณพ่อแต้ม
งาม 70 90แค่นั้นแหละ
ครับเอาขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม